สวัสดีครับ วันนี้ วันหยุดชดเชยนะครับ วันนี้มาตกปลาที่ บ่อตังเกนะครับ อยู่นิมิตใหม่ หกสิบสี่ นะครับ เข้าซอยนิมิตใหม่มา สองร้อย เมตร เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงมาเลยนะครับ มันจะมีแยก เอ่อ เลี้ยวซ้ายเราไม่ต้อง มันจะมีป้ายบอกอยู่ตรงมาเลย นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศบ่อนะครับ นี่ครับ บรรยากาศบ่อ โอ้โห บ่อเป็นทรง สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ยาวๆเลย เห็นว่าบ่อมีกระพงด้วยนะ เพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวผมคงต้อง ต่อเป็นสายหน้าเป็น shock lead เผื่อไว้นะครับ เช้านี้เดี๋ยวผมเล่นเป็นเหยื่อ ตัวใหม่นะครับ ของพริมนะครับ เป็น นี่ไอ้ป้องจูเนียร์นะครับ ข้างหลังตรงเนี้ยมันจะแบน มันจะแบนเรียบแล้วมันก็เก็บเบ็ดง่ายนะครับ เบ็ดตัวนี้อาจจะใหญ่ไปหน่อย ผมผมใช้เบ็ดสองโอนะ จริงใช้เบ็ดโอเดียวก็พอ เบอร์หนึ่งหรือหนึ่งโอนะ ผมใช้เป็นห้ากรัมนะ เพราะผม ไม่รู้ว่ามัน โอเค action ดี คันเป็นคันสี่ท่อนนะครับ ของ Major Craft เบนกี้นะครับ ใช้ไปแล้วคันหัก <laughs> ก็เลย <coughs> ซื้อคันใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ครับ คันนี้ weight หก เอ้ย weight สิบ สิบหก นะครับ สี่ท่อน ตีเหยื่อหนักๆ ดี เฮ้ย กัดว่าวะ เฮ้ย กัดแล้วนะ กัดแล้วนะครับ ปลาช่อนกัดแล้ว โอ้โห เฮ้ย หลุด โอ้ย ดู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  อืม ควันท่วมเลย เดี๋ยวเช้านี้เราเดินฝั่งนี้ก่อนนะ เพราะว่า ฝั่งนี้มันล่ม <laughs> ให้ดูฝั่งนู้นมันแดดออกนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นซ้ายมือผม เขาบอกเดินได้สองฝั่งเราก็ต้องเดิน เนี่ย ฝั่งเนี้ยให้ดู เห็นไหม มันจะดู ร่มรื่น แต่ก็ต้องดูดีๆนะ <laughs> งูเงี้ยวเขี้ยวขอ นะครับ เดินก็พยายามส่งเสียง ต้องแลกกันนะ ความปลอดภัย ค่อนข้างเงียบเลยนะครับ กัดทีเดียวหัวบ่อ เดี๋ยวเอาเท็กซัสริกลุยครับ ตรงนี้เป็นตอเยอะ แต่เท็กซัสเนี่ยมันได้เปรียบ ลุยได้ นี้ เราเดินมาถึงท้ายบ่อแล้ว นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีตัว เพราะว่าหัวบ่อเมื่อกี้กัดไปทีนึงวัดไม่อยู่ ส่วน ช่วงกลางบ่อนี่เงียบเลยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะลองไล่แถวๆนี้ดู ให้เวลากับแถวๆนี้หน่อย ลองสีนี้ดู เป็ดใหญ่ไปนิดนึงสำหรับ นี่ อ่ะ เออ สีสันสวยงาม เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะแนวแนวนี้ดูก่อน นะครับ ลองเลาะดูก่อน ปลากัดแล้วครับสายวิ่งนะครับ เก็บสายเก็บสายว่ายย้อน ได้ครับ ปลาช่อนมาพิมพ์ ครับเอาไหม เอาไหม ไม่เอาพี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่ปลาช่อน วัดติดคางเลย
พี่ใส่อยู่
อ๋อ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ไม่เอาหรอกพี่นี่ได้
ไม่ไม่เอาพี่
ประจำ เออ
<laughs> โอ้ย
ก็ปลากระพง
ตะเพียน
ตะเพียน
สวยเลย
ระวังนะระวังน้ำดีดเบียดเข้าหน้าด้วย
นี่ครับ ไอ้ปล้องJuniorของพริมนะครับ โอ้โห เดินมาหนึ่งรอบ นี่กลับมามาได้ตรงนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อดีกว่านะ ลองเล่นเหยื่ออื่นดูบ้าง โอ้เดินเอาเหนื่อยเล่นเอาเหนื่อยเลยครับ ก็รอดแห้วไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แหมนึกว่าไม่รอดซะแล้ว บ่อมันใหญ่เหลือเกินนะครับ แล้วก็น้ำมันค่อนข้างตื้นครับ เนี่ยครับ บ่อมันใหญ่ แล้วก็น้ำมันตื้นมาก เพราะฉะนั้นริมตลิ่งพวกเนี้ย ถ้ามันไม่มีที่หลบเนี่ย ปลามันก็จะหนีเข้าไปนอนในหลุมนะ แล้วก็ปลาที่มันเป็นปลาล่าเหยื่อ มันก็ คือบ่อเนี่ยมันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับ มันก็มีลูกเหยื่ออยู่เยอะแยะ มีลูกปลาให้ไล่กัดอยู่เยอะแยะ เพราะฉะนั้นถ้าเหยื่อไม่ผ่านหน้ามันจริงๆเนี่ย โอกาสยากยิ่งน้ำตื้นๆนะ มันจะนอนในหลุม ต้อง แล้วบ่อใหญ่ น้ำตื้น นอนในหลุม ต้องตีผ่านหน้ามันจริงๆ มันถึงจะเอานะครับ แต่เมื่อกี้รอดมาแล้ว เดี๋ยวลองต่อนะครับ แหม ได้ปลาตัวแรกแล้ว ของคัน เมเจอร์คาร์ฟคันใหม่ผมก็เดี๋ยวขอจบทริปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าหมดเวลาแล้วครับของวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ